สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมฮาร์ททีวีเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมามาเอาเฮ้ยวันนี้เราจะมา cast Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สองนะครับ โอเค ก่อนอื่น มาขุดเหมืองกันก่อนเลยเย่เย่ เย่นี่เหล็ก เดี๋ยวค่อยขุด ถ้าเกิดถึงสิบ subscribe subscribe แล้วผมจะเปิดหน้านะครับ ครับ นี่ครับเลยจื้อ ไปขุดกันต่อเลย อืม ช่างเถอะ ขุดต่อเลย น่าจะมีโค ช่างมัน ตัดไม้ตัดไม้ เอาไม้โอ๊กแล้วกัน เย่ ปลูกป่า ปลูกต้นไม้ปลูกเข้าไปเย่ อันนี้ใส่เข้าไปเลยเย่ ไปสักสิบเก้าเลย เย่ได้มาแล้ว ทุย เย่ได้มาแล้ว ติ๊ก ทอช ขุดมันกันต่อเลย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ที่ขุดหินเอามาเลย เหล็กจ้าฉันมาแล้วจ้า ขุดไป โอ้มีด้านบน อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า โอเคขุดกันต่อเลย ขุดไปขุดไปเร็วๆ ทำห้องใต้ดินอืม เออทำห้องใต้ดิน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขออภัยด้วย ก็ว่าไม่มีช่างมันเถอะไม่เป็นไร ถ้ามีก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้เจ้าโค ใช้มันพังไปก่อนเลยใช้มันพังพังไปแล้ว ตูม อ้าว ตูมไม่แตก ตูมไม่ ไม่พังสักที เออเต็มเต็ม ขุดแหละขุดเข้าไปขุดเข้าไป ขุดเข้าไป เอาเข้ามา โอ้โหโคอย่างเยอะเลย บนมีอีกไหมมี โคด โคด โอ้มีเยอะเหรอโห โคเพียบเลย โอ้โห มีอีกโอ้โหใช่ไปเลย เฮ้ย นี่เสียงสไปเดอร์ มืดแล้ว ใช้สูตรแป๊บ ต้องให้มันเช้าก่อน นะ ปิดมอนเลย ไม่อยากให้มันเกิด ต้องขอเวลาสร้างบ้าน เปิดประตูไว้ ปิดไหม ทอช แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คอมโพเนนต์สิเพื่อน อู้อู้ อู้มันก็เหมือนกันนี่หว่า ไม้ไม่พอ โอเค มานี่ติดไว้ มาได้ต้องให้มอนเกิด ปักไว้ก่อน เย่ เอาสีอันเท่าเดิม โอเคอันนี้เว้นไว้นั่นแหละก็ปิดดีกดไปเลยกดไปเลย What the เออนั่นแหละ โอ้มีโคอีก โอ้ไม่มีละ โอเค ทุบออก แล้วก็กบซะ โอเค เดี๋ยว ให้มันสวยๆโอเคที่ไปเลย มาขุดกันต่อเลย ขุดตรงนี้แหละขุดไปเรื่อยๆ เอ่อ กล่อง โอเค โอเคใส่ไปสองอันพอ รีกันเลยตัดไม้ เอ๊ะ ไปลูก อ่า งั้นพอแค่นี้กันก่อนนะครับ งั้นเอาไว้ part หน้านะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ